ว้าว I'm so excited. <laughs> Wow.
อันนี้ นี่ก็คือครับ ให้เอา
Okay.
เอา
ว้า จ้ะ สองคนจ้ะรอบ2 ทุ่ม ขึ้นได้เลยใช่ไหม
ครับ
ที่นั่งล่ะ
นั่งใส่ก็ได้ ที่นั่งไปนั่งข้างหน้าก็ได้
ขอเป็นนั่งหน้าได้ปะ
ข้างบนด้านหน้าได้ไหม
ไปนั่งหน้า
คู่นี้นะครับ
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
เออ
ลองไปติ๊กหน้า
เออ เออ ไปกันเด้อ เจอกัน เจอกัน
ไม่รู้ว่าสิเจอเมื่อไหร่
มื้ออื่นบ่มื้ออื่นกับวันที่ 6ก็ได้ เออสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ บายบาย ไปบายบาย
จะมีเจดีย์ขาวๆ
ค่ะ
จะมีอยู่ตรงนั้น
จ้ะจ้ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน เย้ ตอนนี้เราก็มาถึงเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นประตู นั่นแหละค่ะ <laughs> หลังจากที่เรานั่งรถมาประมาณ10 ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ สวัสดีพ่อพี่น้อง FC ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกาลคือเก่าเด้อ หลังจากที่ โดนคักแล้วเนาะที่น้องกาลแบบบ่ได้ลงคลิปจริงๆจังๆกะ มีแต่แบบถ่ายลงอัปเดตซื่อๆแต่ว่าก็แบบบ่ได้สวัสดีบ่ได้อิหยังเป็นทางการเนาะกะ ตอนนี้น้องกาลก็อยู่ที่เชียงใหม่นะคะทุกคน กะ นั่งรถจากอุดรธานีมาที่เชียงใหม่นะคะเพิ่งฮอด วัง7 โมงกว่าๆเนาะขึ้นรถตอน2 ทุ่มกะนั่งรถประมาณ10 ชั่วโมง ค่าตั๋ว900กว่าบาทนะคะก็นั่งดีสบายเขาเจ้าก็มีอาหารอิหยังให้กินเทิงรถ เปิดประสบการณ์ใหม่ของน้องกาลเลยนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้น้องกาลกำลังมาย่างอ้อมเมืองเขาเจ้าอยู่นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่เชียงใหม่ กะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเป็นคือจั่งเขาเจ้ากำลัง สิเอ้ยหว่านแหอิหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน <laughs> พอดีอยู่เทิงสะพานนี้ก็เลยเดี๋ยวลงมาเห็นเขาเจ้าตึกแหก็เลยไปเบิ่งกัน <laughs> มาคนเดียวนะคะ มาย่างคนเดียวนะแต่ว่า อีกคนนึงเพิ่นไปเฮ็ดธุระอยู่นะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน <laughs> ถ้าเบิ่งมื้อแรกในเชียงใหม่ของน้องกาเด้อ <laughs> นี่อันนี้จะเป็นล่องเรือเที่ยวนี่นะคะ อันนั้นเป็นสะพาน <laughs> โอ้โอ มาสิไปเบิ่งกัน อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> เราเดินไปแล้วนะคะ เราไปถามเขาว่าถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ เขาไม่ให้เราถ่ายนะคะ เราก็เลยเดินกลับคืนมา <laughs> เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งรอบๆเมือง ชมเมืองกันนะคะ เสียใจจังไม่ได้ถ่ายเลย มาเชียงใหม่ทั้งทีกะ ที่น้องกาลฮู้ๆกะสิมีประตูท่าแพ มีอย่างเนี้ยนั่นแหละ ขึ้นทางนี้ก็ได้หรอ โอ้บรรยากาศดีมากค่ะ ร้อนนิดหน่อย แต่ว่าดีที่ฝนไม่ตกนะคะ อันนี้เราจะเป็นนั่งล่องเรือชมเมืองหรือเปล่า ไปค่ะ เราจะไปเดินดูรอบๆกันนะคะทุกคน ว้าว อันนี้เราก็มาตรงสะพานแล้วนะคะทุกคน อันนี้นะน้องกาลเคยมาอยู่เทื่อนึงมาถ่ายทำนะคะ มาถ่ายงานเนาะ กับมาย่างอยู่ตรงนี้แหละ ก็สวยบรรยากาศดีนะคะ น้องกาลก็บ่ฮู้คือกันว่าสาเหตุเป็นหยังเขาเจ้าคือบ่ให้น้องกาลถ่ายคลิป <laughs> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ โอ้สวยค่ะเด้อ เชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ร้อน นี่บ้านเมืองเพิ่นก็จะกะบ่วุ่นวายเท่าอยู่กรุงเทพ กะดีน้องกาลว่าดีอยู่ ไปค่ะ อ๋อ ไม่ไปค่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปไหนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ไปกับใคร ไม่ไปจ้า เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินหาที่นั่งสักที่นะคะ <sighs> เที่ยวแบบไม่มีแผนเลยนะคะ <laughs> จะไปไหนก็ไปค่ะ <laughs> ใช่ใช่ <laughs> เราจะไปทางซ้าย หรือว่าไปทางขวาหรือว่าตรงไปดี สัญชาตญาณบอกว่าให้ไปทางขวา แต่ว่ามันคือบ่มีอีหยังเลย ฮะ ฮะ เท่วะหรือว่าเราจะไปทางซ้ายดี เราจะไปไหนดีไปทางซ้ายดีไหมไปทางซ้ายดีกว่า ใช่เราใช้เวลาเถียงกับตัวเอง ฮะ ฮะ อยากจะบอกว่าเรายังไม่อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานนะคะเพราะอยู่บนรถ <laughs> เรากำลังจะเดินหา คาเฟ่หาหมองนั่งค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตอนนี้สัญชาตญาณกำลังจะบอกเราว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะเหมือนมันจะบีซี่นิดหน่อยมันเป็นถนนอีหยังแต่ว่าคนหลายเดี๋ยวเราจะไปซื้อถุงเท้ากันนะคะ <laughs> ตลกจัด ว้าว นี่เป็นตลาดนะคะไม่รู้ค่ะเดินมางงๆก็มาเจอตลาดนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้อยู่ไหนนะคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เราแค่เดินมาเรื่อยๆเดินหาร้านสักร้านที่เราอย่ามากลับมาหม่องเก่าเด้อ ก็ สิไปใส่ต่อเราลองออกมาตรงนี้ดู ตลกอีหลีวะ โมโมมามามาเสร็จ ไปนี้มันไปไหนวะ คือหอนแท้ เราต้องเดินกลับไปเหรอ ไปทางไหน ไม่รู้โอ้ยร้อน สัญชาตญาณบอกว่าให้เดินกลับไปถ้าไม่กลับไปต้องตายแน่ๆ เราต้องกลับไป อ๋อรู้เราจะไปไหนไปตรงที่มันมีขายดอกไม้ เราจะไปซื้อที่มันมีขายดอกไม้นะคะทุกคน โอ้ยเมื่อย เฮ้ยเมื่อย เฮ้ยเฮ้ย ตลกอีหลีวะแบบคิดอยากย่างมากก็ย่างมากสิแหม ไม่รู้ด้วยนะว่าตัวเองอยู่ไหนตอนนี้ ฮะแล้วก็มาคนเดียวซะด้วย บ่จ้า <laughs> อ่า ฮ่า ฮ่า มานำกันเด้อพี่น้อง
ไปดอยเมืองห้าครับ
เอาไปถามตังหน้าบุลุกตังหน้าค่ะ ที่ลุงเสื้อสีฟ้าค่ะ
เราอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้ฉันอยู่ไหน ฉันหลงทาง ตอนนี้สัญชาตญาณบอกว่าเราเดินกลับมาที่เดิมนะคะทุกคน บอกแล้วว่ามันสุดยอดนะคะ เราเดินกลับมาที่เดิมนะคะ ทำไมเราเจ๋งแบบนี้วะ <laughs> อ่าฮ่าฮ่า อ่ะ อ่ะ เราเดินกลับมาที่เดิมนะคะทุกคน ฮะ ฮะ ไป Alright อ่ะ โอ้ย ตายตาย ใช่แล้วเราจะลืมทุกสิ่ง